ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ เสาร์วันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับเนาะวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธพี่น้องวันพุธที่ 5 มิถุนายน 67 ลาวพัฒนาออก 761 493ครับเลขล่างก็ออก14เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เมื่อวันที่5นะพี่น้องเนาะ5มิถุนายน2567ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ1เน้นที่9พี่น้อง มาทั้งเก่ามาทั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่าจับคู่ บทถือพี่น้องจับคู่บทเขา นะครับเนาะอาจารย์พระเนใน91 50 15ออก14 91 95 90ออก93ครับถือว่าเลขวิ่งนะครับพี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับแต่ว่าชุดวิ่งมีแต่9กับ1เนาะครับเนาะ5กับ0บ่มานะครับ เอาถ้าเบิ่งเลขวิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้วมื้อนี้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับบนล่างวิ่งลูด7 กับ 5นะครับ เน้นที่7ครับเบิ่งชุดวินนี่พี่น้อง75 20ครับมาเบิ่งอาจารย์จับคู่พี่น้องบัดนี้72 50 76 57นะครับ กัน ครับตกกัน73 77นะพี่น้องเด้อ เน้น72 50กับตัวนี้นะพี่น้องได้77เด้อ เป่า ครับ วันนี้นี่นะพี่น้องเนาะเถื่อ มันเป่า ครับก็มีเลข3ตัวนำพี่น้อง277 027ครับ527ครับพ่อแน่นะพี่น้องเนาะหาเป่าหานั่น ครับพ่อแต้มใจเบิ่งนะครับเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่ครับ 7/6/2567นะพี่น้องเนาะชุดวิน7520เด่น7รอง5ครับบนล่างนะพี่น้องเด้อ7250 7657กัน7377นะครับพี่น้องครับเลข3ตัวก็ตามนี้นะครับเนาะ ครับอาจารย์เมงนะครับ เอาชัดเจนนะครับเนาะ เอาฉะนั้นเราจะลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เลขก็บ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม